สวัสดีครับ พี่ยูโรจากช่อง Euro Channel นะ วันนี้จะพามาเล่นเกม Save to Princess นะครับ ก็คือ เดี๋ยวพี่ลดเสียงนิดนึงนะ คือฝึกว่ายน้ำและไปช่วยเจ้าหญิงนะครับ เอาละ เดี๋ยวอย่างแรกเรามาลองเปิดกล่องต่างๆก่อนนะ พร้อมแล้วนี่เก็บเหรียญ เก็บอะไรได้แล้วก็เก็บมาก่อนครับ หมุนได้2ครั้ง หมุนเลย หมุนอีก โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่รู้ยังไงนะ ไปลองดู ว่ายน้ำอัตโนมัติขวามือนะครับ อ๋อ ก็คือว่ายไปเรื่อยๆ เจ้าหญิงน่าจะอยู่ปลายทาง แสดงว่าเรา ถ้าต้องหาเงินนะ โอ้ ข้างล่างมีออกซิเจนด้วยนะ พลังงาน เหลืออีก 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำไปช่วยเจ้าหญิง กระดึบมากเลย แล้วมีปูหลงมาตัวหนึ่ง <laughs> คนอื่นก็ว่ายเร็วเร็ว อ๋อ มีทิศทางการว่ายได้ด้วยนะครับ โอ้ มีทิศทางการว่ายน้ำได้ด้วยนะ พี่ ลองก่อนนะครับ อันนี้ ลองว่ายจนมันหมดพลังงานนะ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นไหนลองดูกระเป๋าสิ กระเป๋ามีตัวนี้ สัตว์เลี้ยง มีรองเท้าให้ซื้อนะครับ ต้องซื้อทีละระดับเหรอ โอ้ ต้องเสียเงินทีละระดับด้วยนะครับ ตอนนี้ได้เท้ากบสีเขียวสีขาวละ เนี่ย 200 ยังไม่มีตังค์นะครับ หมดแล้วครับ เรียบร้อย โอ้ โอ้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  ใส่แว่นด้วยเลย <laughs> ใส่แว่นด้วยเหรอ เอาหมุนไข่ครับ หนึ่งหมุน โอ้ย นี่มีตัง 15M แล้วว่ะ แป๊บเดียวเอง 15M ขนาดนี้ก็เปิด 1M ไปเลยสิ รออะไร เปิด 3 อันได้ไหม ไม่ได้นะ กดทีละอันก็ได้ นางฟ้าทะเล อีกทีนึง ตึ๊ด ในกุ้งพระสงฆ์ <laughs> ดูชื่อ <laughs> เอาละครับ <coughs> ขอโทษครับมาดูนะ นี่ ส่วนใหญ่พี่จะกดสวมใส่อุปกรณ์ที่ดีที่สุดด้านล่างนี้นะครับ เขาก็จะเลือกตัวที่ดีที่สุดให้เรานะ โอเค พี่ได้สัตว์เลี้ยงเพิ่มแล้วต่อไปอะไรต่อ อุปกรณ์นะครับ ต้องซื้อทีละขั้นนะเนี่ย มีตังค์ต้อง18ละ12ล้านแล้วเราต้องเอาให้สุดครับ ซื้ออุ้ยขาดนะครับ ไม่พอ ก็ต้องว่ายต่อครับ ไป let's go เอ้ยมีอะไรให้ซื้ออีกไหม <coughs> ไม่มีนะ มีแค่ไข่นะครับ อันนี้อะไร อะไร สอสิ่งประดิษฐ์น่าจะเป็นอัพขั้นสัตว์นะ นี่อะไร Robux นะครับ อุปกรณ์การว่ายน้ำ อ๋อ นี่เราเปิดดูเองละ โค้ชอ่ะ นี่โค้ช ต้องเคยชนะ1ครั้งก่อนนะครับ แต่พี่คิดว่าไม่น่ายากนะ เพราะว่าเราดูได้เงินมาเยอะ ได้เงินมาง่ายอยู่ เอาละ ลองว่ายนะครับ กดออโต้ขวามือนะ โว้ย มันเร็วมาก มันเร็วมาก กดออโต้ดีกว่า <laughs> อุ้ย พี่ว่ายเร็วแล้ว น้องๆดูสิ เร็วมาก แป๊บเดียวเองครับ ทำไมได้ตังค์เยอะจัง พี่น่าจะได้1ถ้วยแล้วทีนี้ เดี๋ยวพี่จะได้ไปซื้อโค้ชนะครับ โอ้ยแบบนี้ไปถึงเจ้าหญิงสบายสบายเลย ก็คือต้องหมุนไข่กับเปลี่ยนรองเท้ากบนะครับ โอ้ยถึงเร็วเลยทีนี้ โอ้ถึงแล้ว ต้ม มาช่วยแล้วจ้า มาช่วยเจ้าหญิงแล้วจ้า เจ้าหญิงชุดแดงนะ เจ้าหญิงชุดสีแดงเลยดูใกล้ๆ นี่ครับเจ้าหญิงนะครับ กลับแล้วนะ กลับสู่การโต้คลื่นนะครับ ไปเลย นี่โต้คลื่นกลับไปที่เกาะนะครับ ช่วยเจ้าหญิงได้แล้ว1ครั้ง ปึ้ม เรียบร้อย เจ้าหญิงเต้นระบำ <laughs> เอาละ ข้างบนเราได้1ถ้วยแล้วเห็นไหมครับ ทำให้เราสามารถซื้อโค้ดได้แล้ว นี่ ได้โค้ดมาแล้วนะ ต่อไปต้องได้25ถ้วยนะ ถึงจะเปลี่ยนโค้ดได้ เดี๋ยวเราลองดูเมืองต่อไปว่าเราต้องใช้กี่ถ้วยนะครับ 10ถ้วยนะ ไข่ พี่เปิดไข่เพิ่มดีกว่าครับ 1M ตึ๊ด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 ปลามงกุฎนะครับ ดีขึ้นมาหน่อย อ้าว สีม่วงแล้ว อ๋อ นี่ไง พอพี่ได้ปูนี่เอง มันเลยทำให้ได้เงินเยอะ โอเคครับ ต่อไปพี่ต้องทำให้ได้10ถ้วยนะ พี่ถึงจะเปลี่ยนเมืองได้ โอ้ เราสามารถซื้อรองเท้าใหม่ได้แล้วครับ 186M นะ ซื้อเลย ไม่สนครับ ซื้ออย่างเดียว โอ้ ทีนี้ 290 อีกนานเลย แต่ดูพี่วายรอบนี้นะ มีโค้ดด้วยเร็วแน่ ฮึบ ออโต้ครับ โอ้โห ดูสิ โอ้ย ว่ายด้วยความเร็วสูงอะ ดูด้านซ้ายสิ แถบพี่ขึ้นเร็วไหม เร็วมาก ช่วยเจ้าหญิงให้ได้10ครั้งนะครับ ก็จะเปลี่ยนเมืองนะ ถึงแล้ว ช่วยด้วยเหรอ กลับเลย ว่ายๆกลับ10รอบ ได้ตังค์ด้วย โอ้ เหมือนจะซื้อรองเท้ากบใหม่ได้ด้วยนะครับ 290M ไหม นั่นไง ซื้อใหม่ได้จริงๆ ซื้อครับ เอาละ ทีนี้เร็วกว่าเดิมอีก เราต้องทำให้เร็วสุดๆครับ เราจะได้ถ้วยมากลับมาเร็วๆนะ ไป ดูดิ เร็วไหม แล้วเรามีปูด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ได้เงินเร็วนะ อย่างถ้วย ถึงแล้ว กลับ 10 รอบอะน้องๆ ถึงจะเปลี่ยนเมือง โอ้ แต่ตอนกลับช้ากว่าไหมเนี่ย โอ้ ฮุบ เต้นระบำหน่อย ไปต่อครับ เพราะรองเท้าคู่ถัดไปเท่าไหร่เนี่ย 1.4 แน่ 1.4 บิลเลียนนะ แพงเลย แพงเลยครับ ตอนนี้ต้องสะสมถ้วยแทนนะ 10 ถ้วย ขอ 10 ถ้วย ไข่เราก็ กับ 3 ถ้วยแล้วครับ เก็บของด้วยนะ โอ้ย วุ๊บ ช่วยเจ้าหญิงครับ 3แล้ว ไปต่อ จริงๆว่ายเองก็ได้นะครับว่ายเองก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้สนุกดีแต่ก็ พี่จะรีบทำถ้วยให้ได้10ถ้วยนะจะได้เปลี่ยนเมือง กดออโต้ครับ มาช่วยแล้วกลับ โต้คลื่นกลับนะครับว่ายมาแล้วโต้คลื่นกลับ โอ้เจ้าหญิงครับมาช่วยแล้วครับผม เท่ไหม นี่เราอยู่กลางทะเลนะ ว้าว ไปต่อครับ4ถ้วยแล้ว ต้องการ10เร็วมาก ยิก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 ว่ายน้ำแบบยิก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  อึ๊บถึงแล้ว กลับ นี่คือเล่นแบบบรรลุเป้าหมายนะครับ <laughs> ต้องการ10ถ้วยครับเราก็ต้องไปไปมามาแบบเนี้ย ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวให้น้องๆดูเนี่ยโลกใหม่เห็นไหมพี่จะไปช่วยเจ้าหญิง สีฟ้าเนี่ยพี่ต้องได้10ถ้วยก่อนนะครับ มาเลย ว่ายน้ำ ช่วยเจ้าหญิงคนแรกนะครับ อีก5รอบนะ จ้ะเอา เฮ้ย เฮ้ยอย่ากลับดิ ยังไม่ได้ถ้วยเลย เฮ้ยยังไม่ทันเดินไปหาเจ้าหญิงเลยไอ้ตูดหมึกเอ้ย เฮ้ยจริงๆเลยเสียรอบเลย เสียเที่ยวเลย ได้ของแล้วนะครับหมุนนะ ได้อะไรนะ ได้ตังค์นิดหน่อย ช่วยเจ้าหญิงก่อนค่อยกลับเนี่ย6ถ้วยเอ้ยเมื่อกี้เสียเปล่า1รอบเลยน้องๆ มีคนปั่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 นอยู่ข้างล่างนะ <laughs> โอเค อีก4รอบครับโอ้โหคนนี้อะไรเนี่ยเริ่มเลย ว่ายว่ายว่ายเหมือนเขามีเรือเลยเมื่อกี้ ได้แล้วโอเคช่วย7แล้ว อีก3รอบ ถึงจะได้เปลี่ยนโลกนะครับ เปลี่ยน world นะ จริงๆอ่ะพี่เก็บเงินเยอะๆพี่จะซื้อไข่ อีก3รอบ ไป กดออโต้อย่างเดียวครับ แต่จริงๆนี่จะซื้อรองเท้าได้แล้วเนี่ย 1.4 B 1.4 billion เนี่ยครับ สีขาวมีหมวกด้วย อ๋อหมวกรองเท้ากบพร้อมแว่นตาพร้อมหมวกอะไรแบบนี้นะ8แล้วน้องอีก2รอบจะได้เปลี่ยน world กันแล้วครับ ไม่รอช้าครับไปต่อครับอีก2รอบเองโอ้โหนี่เครื่องบินเลยนะ ไปเลย ไม่สนครับไม่สนใครครับเราอุ้ยซื้อรองเท้าได้แล้วอ่ะ ซื้อเลย เร็วกว่าเดิมไหม ใส่หมวกด้วยนะ อย่า เอาโหเข้ามาถึงเด้งเข้าเลย 9แล้วน้องอีกรอบนึงเดี๋ยวดูดิพี่เปลี่ยนเป็นรองเท้ากบสีขาวมีหมวกด้วย ต่อไปเท่าไหร่อ่ะ ดูก่อน 6.3 billion ต้องรีบไปซื้อไข่ครับแบบเนี้ย รอบสุดท้ายครับแล้วเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยน world ละ จะได้ไปซื้อไข่อันใหม่นะ ไข่ฝั่งนี้มันไม่ค่อยช่วยละ มันถูกไป Let's go ได้ของขวัญเพิ่มด้วยเพชรลัคกี้ครับ เนี่ยที่ชนแล้วเจ้าหญิงได้มาเลยก็ดีนะเมื่อกี้ทำไมต้องเดินเข้าวงโดยไม่รู้ เย้10แล้วเปลี่ยน world จะได้ไปซื้อไข่ใหม่ครับ ปลดล็อกนี่ปลดล็อก world เป็น Castle of Elsa นะครับเราไปที่โลก Elsa นะ World 2มาที่โลกของ Elsa เอาละเราดูก่อนว่าไข่เท่าไหร่นะ อ้าว ไม่ ทำไม ขยับไม่ได้ ทำไมขยับไม่ได้ กดตายก่อนครับ ได้แล้วครับ เวลาเราค้างเราพยายามกดตายนะ ไหน ไข่เท่าไหร่ 400M โอ้โห เอาก็เอาครับ เอามาก่อน คาปิบาร่า โอ้โห 78,000 คนละเรื่องจริงๆ เห็นไหม ไปไหว้ซะหน่อยครับ อันนี้น่าจะช้าขึ้นละ ดูดิ โอ้โห slow motion แต่ว่าน่าจะได้ตังค์เยอะนะ ไหน อ๋อ เปลี่ยนเมือง อ๋อ เปลี่ยนแล้วได้ตังค์เยอะขึ้นนะครับ เปลี่ยน world แล้วเริ่มของขวัญใหม่นะ ได้ตังค์เยอะขึ้นนะ แต่ว่ายช้าเลยอะ ช้ามาก โอ้โห แต่เงินขึ้นเร็วครับ เงินขึ้นเร็วเดี๋ยวจะ1 billion แล้ว เดี๋ยวเราไปหมุนไข่ได้อีกรอบนะ ไปแล้ว โอ้โห กว่าจะถึงเจ้าหญิง ต้องหาเงินซื้อรองเท้ากบใหม่ครับ ซึ่งไซส์ต่อไปอยู่ที่ 6.3 billion นะ ต้องอดทนเพื่อเงิน แต่ไข่ต้องเปลี่ยนอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องซื้อไข่ก่อน โอ้เนี่ยฝืนไปจน 1.7 billion แล้ว ลองกลับ ไข่แพงสุดเท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้จำไม่ได้ เย้ โอ้โห 16 ทีนะเนี่ย อันที่2เท่าไหร่ มองไม่เห็นเลยคนบัง คนบังอ่ะ มีเขียนบอกไหม ทองไม่พอ แสดงว่าแพง โอ้ 160 บี เอาพี่เอาอันนี้ก่อน โป๊ะ ว้าย ไม่ธรรมดา แค่เป็ดเนิร์ดเอง แต่ก็เป็ดเนิร์ดก็เยอะกว่าแล้วล่ะ โอเค ไปต่อครับ ว่ายไม่ถึงเจ้าหญิงหรอก ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อน Let's go หาเงินมาครับ หมุนไข่ ซื้อรองเท้า คือว่าเนี่ยช่วยเจ้าหญิงลำบากนะครับ แต่ได้เงินเยอะมากเลยนะ เกมก็คือเป็นรูปแบบเดียวกับเกมปีนและกระโดด เดี๋ยวจะเป็นบินขึ้นไปช่วยเจ้าหญิง แล้วก็ลงมาอย่างเงี้ยครับ เป็นเกมแนวเดียวกันนะ เฮ้ย ดูภาพใต้น้ำได้ด้วย เนี่ย ฮัลโหล นี่คือภาพใต้น้ำครับ แต่ถือว่าฉากสวยดีนะ ต้นไม้เรื่อลงมาดูข้างล่างด้วยนะเพิ่งรู้ โอเคครับ ขมักเขม้นมาก ดูสิเพิ่งจะถึงท่อนล่าง โอ้โห ต้องซื้อรองเท้าใหม่อย่างเดียวครับ ต้อง 6.3B ถึงจะดีขึ้น ต้องว่ายอีกประมาณสัก4รอบ 3รอบ ไม่รวมรอบนี้ ฮึบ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 เริ่มสโลว์แล้ว ฮึบฮึบกลับดีกว่า เดี๋ยวพี่จะพยายามซื้อรองเท้ากบอีกสักรอบนะครับ จะดูว่ามันเร็วขึ้นไหมนะ ว่ายไปว่ายไป โอ้แต่ปูดีมากเลยครับ ได้ปูมาดี อันอื่นไม่ไหวแล้ว เฮ้ย อย่าบอกนะ โอ้ my god <laughs> ไม่เหมือนเกมอื่นครับ คือถ้าเราติ๊กถูกตัวไหนอยู่อ่ะ มันจะลบตัวนั้น โอ้ย อันนี้ผิดพลาดเองเลยนะครับ โอ้ย ถือเป็นบทเรียนให้น้องๆดูนะ ลบกดถังขยะตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ไปกดลบตรงขวานะครับ โอ้ เบือกอย่างเลยพี่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวซื้อใหม่ครับ ลบมันก็จะลบตัวที่ไม่ติ๊กนะครับ โอ้ my god จริงเลย เสร็จเลย ปูหาย <laughs> ปูหายเลยครับ ตังน้อยเลยครับ ต้องรีบกลับไปซื้อไข่เลยทีเดียว ไข่ เพิ่ม1ใบเลย ปูหาย เซ็งเลยพี่ เอ้ย ทำไมซื่อบื้ออย่างนี้เนาะ นี่ครับต้องคลิก ถ้าตรงนี้คลิกแล้วลบขวา ถ้าลบเยอะๆต้องกดถังขยะซ้ายมืออันนี้ครับ ว้ายเซ็งจังเลย หมุนอีกทีดีกว่า เผื่อได้ตัวดีๆ ยังโชคดีนะ ยังมีโชคนะ นี่ยังมีโชคนะครับนี่ ได้ตัว160มา2ตัว ยังรอดอยู่ ยังมีดวง ยังมีดวงมาแทนปูได้อยู่ครับ โอ้ย เกือบแล้วแม่ เกือบแย่ <laughs> ในความดวงไม่ดีก็ยังมีดวงดีปนอยู่นะ เพราะว่าปูมัน 200K ครับ แต่เมื่อกี้พี่มีแค่ 78,000 กับ 32K นะ นี่พี่ได้ตัวสีม่วงมา2ตัวเลยมาชดเชยปูพอดี โอ้ย เกือบแย่น้องๆ เดี๋ยวอันนี้พี่เป้าหมายพี่คือ ซื้อรองเท้าอันต่อไปนะ 6.3 สีฟ้าเนี่ย เอ้ย 6.3 หรอ ตอนนี้ 5 แล้วครับ ขาดอีก1 billion 1.3 billion ไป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  ต้องได้ประมาณสัก 1 2 1 2 2 4 2 5 นะ 2.5 B ครับ นี่ก็จะซื้อรองเท้าใหม่ได้ รอครับ รอข้างล่างให้ถึง 2.5 ก่อนนะ เดี๋ยวซื้อรองเท้าแล้วลองมาไหว้กันอีกทีนะครับ ถึงแล้ว 2.5 กลับแล้ว โอ้โห โอ้ย โดนคนเนี่ยดิ สะดุดนะฮะ โดนคนสะดุด ซื้อ นี่ไง ซื้อรองเท้าใหม่แล้ว ไหนดูซิว่ายเร็วขึ้นไหม โอ้โห กว่าจะถึงเจ้าหญิงนี่ต้องซื้อคู่ไหนเนี่ย ว่ายเร็วขึ้นนะครับ โอ้โห 29B เป็นเกมที่ใช้ความอดทนสุดๆครับ ต้องฟีลแบบ น้องชอบเล่นแบบสะสมนะ สะสมเงินเงี้ยครับ กินข้าวไป ดูการ์ตูนไปแล้วก็ปล่อยว่ายไปนะ หาเงิน มาซื้อรองเท้าใหม่ แล้วก็ ซื้อไข่ใหม่ๆนะ <laughs> ฟีลเดียวกับปีนและโดดนะครับ เกมนี้ โอเค โอเคครับ นี่ครับพี่เข้ามาเล่นให้น้องๆดูนะ ถ้าเป็นเกมสไตล์ปีนแล้วโดดนะครับ เน้นไข่กับ นี่ครับรองเท้าหรือปีกหรืออะไรแบบนี้นะ ก็จะทำให้เรา ว่ายเร็วขึ้น ปีนเร็วขึ้น แล้วก็ได้เงินเยอะขึ้นนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่อง Euro Channel 55 นะครับ Euro Channel มีหมี1ตัวนะ ส่วนชื่อเกมที่จะพิมพ์ไว้ที่ชื่อคลิปนะครับ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ วันนี้ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ